เขาแห่อะไรวัดที่ห้า วัดอุทุมพร ตำบลทุ่มมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ วัดที่ห้าแล้ว หนูข้างนอกตะบานหนู หนูตราตะบานอืมใครก็ได้หลวงพี่ก็ได้ครับ นู่นนู่นไปนู่นแหละไปนู่นแหละ
เดินมานี่แล้ว
น้ำล่ะ
ควายตีนบัด ถวายเทียนพรรษาครับ
เสร็จแล้วครับวัดที่ห้า
เอาแบบย่อ
แบบเอาแบบพอสังเขปก็ได้ครับไม่เป็นไร
ๆสังเกต
เราไป ไหว้หลวงปู่ข้างบน
ได้นะเขาสาธุ ให้
อืม แบบนี้ก็ดีเหมือนกันรวดเร็วดี ลูกปอเลย เน้นลุกเน้นลุก อ๋อนี่หลวงปู่ริม อ๋อ อะไร
ขอพรเอาเองเด้อ
นี่ตรอดได้ปลือ
ไม่ยอม เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ชัดไหมได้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  นี่ทำไมนั่งอะไรห่างกัน
โอ้โห
เออใช่ใช่ เออ นี่ได้แล้ว หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
เปลี่ยนนะดานะ
ถ่ายรูปสิ เออ
จะไว้ใจมันไหม
ใจ ต้องไว้ใจสิ
เป็นติ๊กต็อก
เอ
อ้าวยิ้มฟันเหยิน
คุณตายิ้มด้วย ตาหายไปไหน
ตาทำไมหายไปไหนหมด
เดินตาใหญ่
อย่าสิบอกนะอันหนึ่งสองสามยังแล้วลูก
ๆ
ไหนแม่เช็คดูสิดูก่อนเดี๋ยวไม่ได้เช็คก่อน
ครับ ไปต่อวัดที่หกเดี๋ยวจะแวะสุสานหลวงปู่หง ไปสักการะท่านไปไหว้ท่าน ไป